ครับคุณครู
บังเอิญตั้งหัวข้อแล้วก็มือน่าจะพลาดไปโดนไลค์เลย ก็ดีนะครับอ่ะวันนี้นักเรียนชั้นป .5 นะครับจำนวน 600 คนใช่ไหมลูก
ครับ
ใช่ไหมเรามี 600 คนเลยนะเนี่ย
จำนวน 600 คนครับ
อะไรนะ600 คนนะ
700อ้อ600วันนี้มี600
โอเค
ขาดไป
ขาดไป ครับ
ห้าร้อย
อ่ะนักเรียนครับนักเรียนดูหน้าที่ 38 และ 39 ครับครูให้นักเรียนเลือกให้ครูครับ2ข้อลูก ให้ครูให้เลือกมาให้ครู2ข้อเลยครับ
ข้อไหนที่มันยาก
ข้อ อย่าเพิ่ง
ให้เลือกง่ายเลย
อะไรนะ ครูให้เลือกให้ครู2ข้อลูก
ข้อสี่กับข้อ
เลือกได้ยังครับเด็กๆ
ข้อสี่กับข้อหกครับ
โอ้เตชินหาวอดเลยนะลูก ยังไม่ทันเริ่มเลย ง่วงแล้วล่ะอุ้ยขอโทษครับ
เฮ้ยเห็นหน้าแล้ว เมื่อกี้
ฮึบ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 
ลองเรียนดูนะ คี นี่คีรุนี่คีรุ
นักเรียนเลือกข้อไหนผมครับหน้าที่38กับ39ลูก
ข้อสี่ครับ
ข้อสี่ครับ
โอเคครับข้อ4ครับโอเค36อ่ะบอกครูหน่อยครับ
36 ส่วน 15
36ส่วน15
หารออก 5
หาร ห้า
หาร5เศษ 2ส่วน 5
4 ส่วน 5ครับ
โอเค
เลิกถูกไหม
แล้วอีกข้อหนึ่งครับนักเรียนเลือกข้อไหนผมครับ
ข้อที่
ข้อหกครับ
ข้อหกครับ
บอกโจทย์ครับ
ห้า
5 เศษ5ส่วน 8 หาร 8 เศษ 1 ส่วน 3
ส่วน 8 หาร 8 เศษ 1 ส่วน 3
นี่สอนเราไปไหน
อ่ะนักเรียนครับนักเรียนดูก่อน
สิง
การที่จะทำเศษส่วนนี้ได้ครับมันจะต้องอยู่ในรูปแบบเศษส่วนแท้หรือเศษส่วนเกินโอเคไหมมันจะง่ายกว่าสำหรับนักเรียนเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเศษส่วนอะไรครับ
เกิน
เกินอันนี้จำนวน
ละ
เราปรับจำนวนคละก่อนลูกวิธีการปรับจำนวนคละครับก็คือ แป๊บนึงครับตัวหน้าเราทำอะไรครับนักเรียนบอกครูให้ครูเขียนมาเร็ว ให้ครูเขียนบอกให้ครูเขียนนะครับเครื่องหมายเท่ากับอันแรกครับ
36
36อะไรครับ
ส่วน 15
ส่วน 15
ส่วน 15ครับ ยังเอามาก่อนนะลูกนะหารอ้าวเปลี่ยนครับ ครูต้องทำยังไงครับจากจำนวนคละให้เป็นเศษเกินครับ
27
5 ครับคูณ 5
ครูต้องอะไรบอกขั้นตอนให้ครูก่อนบอกขั้นตอน
เอา 5 คูณ5 บวก
5 คูณ 5
ใช่ครับเอา5ไปคูณครับ
2
แล้วก็ค่อยไปบวก2ถูกไหมฮะขั้นตอนคือจากล่างขึ้นบนถูกไหมฮะเอา5คูณ5บวกด้วย2น้องไข่5คูณ5ได้อะไรครับลูก
ห้า
5คูณ5ได้25ครับเอาไปบวก2เป็น
26
27ครับ
27 27 27 6มาจากไหน
ไม่ต้องรีบตอบครับลูกส่วนคือต้องเป็นส่วนอะไรเหมือนเดิมครับ
ส่วนห้า
ส่วนห้า
ส่วน5 คือส่วนตัวเดิมถูกต้องไหมครับก็เป็นส่วนตัวเดิม หลังจากนั้นบรรทัดถัดมาครับเริ่มเปลี่ยนเครื่องหมายได้แล้วครับ เขียนตัวแรกให้ครูฟังหน่อยครับน้องไข่ ครูต้องเขียนอะไรก่อนครับไข่3อะไรครับ
36
36ส่วนอะไรครับ
ส่วน15
15แล้วครูต้องทำอะไรครับ
เป็น
พูดเลย
เครื่องหมายลบหาร
หารเป็น อะไร
คูณ
เปลี่ยนหารเป็นคูณครับแล้วครูต้องเขียนตัวข้างหลังทำไมครับ กลับกันใช่ไหมฮะคืออะไรครับบอกครูเขียนเลยครับ
ห้าส่วน 27
ห้าส่วน
5ส่วน27ครับ อันนี้คือขั้นตอนการแรกครับที่นักเรียนจะต้องทำรู้สึกว่าเราสอนเรื่องนี้คือซ้ำเนาะในรูปแบบคำซ้ำๆเดิมๆนั่นแหละนั่นเองครับตัวแรกที่นักเรียนจะตัดครับนักเรียนจะเลือกตัวไหนเป็นตัวตัดครับเลือกมาให้ผมคู่หนึ่งก่อน อยู่บนชั้นเดียวกันตัดกันได้ไหมครับ
ไม่ได้
อยู่แต่ชั้นไม่ได้ต้องตัดข้างบน1ข้างล่าง
ห้า
5 กับ 15 ครับ
ห้ากับ 15ครับ
1 นักเรียนใช้5กับ15เป็นตัวตัดครับนักเรียนใช้อะไรตัดครับน้องไข่
ห้าครับ
3
ใช้5ถูกต้องครับ5กับ15ใช้3ไม่ได้ลูก3หาร5ไม่ลงตัวนักเรียนครับครูขอเตือนด้วยความหวังดีนะครับนักเรียนรู้ขั้นตอนกระบวนการทำทั้งหมดใช่จริงครับถูกต้องไปเลย ตัวนี้ตัดกับตัวนี้ตัวนั้นตัดกับตัวนั้นแต่สิ่งที่นักเรียนพลาดมากที่สุดนะตอนนี้คือนักเรียนใช้เครื่องคิดเลข เป็นหลักนักเรียนใช้สูตรคูณเป็นหลัก นักเรียนใช้แอปในการหาคำตอบเป็นหลักครูขอเตือนด้วยความหวังดีนะครับนักเรียนลองท่องสูตรคูณเองครับลูกและลองใช้ ความสามารถของตัวเองดีกว่าลูกเพราะเวลานักเรียนไปทำการในสอบพื้นที่จริงๆครับ คณะกรรมการคนสอบส่งเครื่องคิดเลขให้หนูไหม เขาส่งมือถือให้หนูไหม เขาส่งอุปกรณ์การช่วยให้หนูไหม ไม่เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องฝึกใช้สมองจริงๆลูกแล้วมันจะจดจำได้นะครับนักเรียนบอกให้ใช้5กับ15นักเรียนใช้อะไรเป็นตัวตัดจ๊ะ ใช้3ไม่ได้จ้ะ
ห้าครับ
เพราะว่าถ้านักเรียนใช้3นักเรียนตัดตัวนี้ได้ไหมครับ ถูกไหมฮะเพราะ3 1 3 3 2เกินไหมฮะ
เกินครับ
ตัดไม่ลงตัวนักเรียนไงก็ใช้3ไม่ได้ลูก โอเคไหม ทำไมนักเรียนถึงชอบตอบปึ๊บอย่างเงี้ยเพราะนักเรียนยังไม่ได้คำนวณ2ตัวนี้ด้วยซ้ำใช่ไหมฮะแต่ครูเคยสอนนักเรียนเสมอว่าถ้าลงท้ายด้วยเลข5หรือเลข0ใครตัดได้ลงตัวแน่นอน แม่อะไรครับแม่5เห็นไหมครับเนี่ยคือนักเรียนจำในรูปแบบของเขาไป เริ่มครับ5 1
ห้า
ห้า ห้าสองสิบห้าสามสิบห้า
สองสิบห้า 30
5 3 15เห็นไหมครับนักเรียนตัดได้แล้ว ต่อไปครับนักเรียนจับคู่ตัดต่อครับนักเรียนจะใช้ตัวไหนเป็นตัวตัดจ๊ะใช้คู่ไหนถามคู่ก่อน
36 กับ 27 36กับ27ครับ
36กับ27นักเรียนเลือกคู่36กับ27นักเรียนใช้อะไรตัวตัด
แม่สามครับ
ใช้แม่3เป็นตัวตัดครับท่องครับ 3
3 1 3
3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3
3 3
3 5 15 3 6
5 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27
30 30 31 33 32 36
31 33 32 36
อ่ะอันนี้คือนักเรียนใช้ความสามารถในการถึกทนถูกไหมฮะแต่ให้เรียนดูครับ3 1
3
3
2
6
2ไม่ได้12เท่ากันไหม อันนี้คือการตัดทอนที่นักเรียนแม่นแม่สุดคูณนักเรียนจะสามารถตัดทอนได้ง่ายและเร็วขึ้นนักเรียนดูนี้ฮะนักเรียนอันนี้ได้เท่าไหร่ครับลูก
9 9
ได้ 9ใช่ไหมครับตัดเหลือ9นะครับ นักเรียนครับนักเรียนดูต่อฮะนักเรียนใช้ตัวไหนเป็นตัวตัดต่อได้บ้างลูก
3ครับ
ฮะ
3ตัด12 9
ใช้3กับ12ตัดกันอีกครั้งใช่ไหมครับนักเรียนใช้แม่อะไรเป็นตัวตัดครับรอบนี้ ใช้แม่3เหมือนเดิมใช้ได้ครับท่องเลยครับ
3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12
3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12
3 4 12ครับได้4ครั้งเห็นไหมฮะ นักเรียนสังเกตไหมครับว่าตอนนี้ตัวบนเราเหลือใครกับใครลูก
4 กับ 1
1
4กับ1ครูขออนุญาตเพิ่มอีกหนึ่งบรรทัดให้ครูหน่อยครับ4คูณ1เพราะว่าครูสังเกตนักเรียนนะนักเรียนจะพลาดตกม้าตายตรงนี้ตลอดเลย ก็คือเก็บตัวมันมาคูณไม่หมดแล้วมันก็จะตกม้าตายต่อครับอันนี้ข้างล่างเหลือใครกับใครครับลูก
1 กับ 9
เหลือ1 กับ 9
1 1ทำอะไรกับ9ครับลูก
คูณครับ
คูณ
ได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่าไหร่ครับข้างบน ได้เท่าไหร่ครับ
4
4อะไรครับ
4
บวก 9
บวก 9
จบข้อนี้ครับ1ข้อเรียบร้อย โอเคไหม นักเรียนว่านักเรียนพยายามใช้ดินสอหรือปากกาที่มันต่างสีกันในการตัดแต่ละครั้งนะครับมันจะทำให้นักเรียนง่ายกับการตัดเลขมากขึ้น นะครับแต่ถ้าเรียนแม่นแล้วนักเรียนตัดตามสบายเลยนักเรียนมาดูข้อนี้ครับ ข้อนี้เป็นจำนวนอะไรทั้งคู่ครับ
ค่ะ
จำนวนคละทั้งคู่ครับ ต้องเปลี่ยนตัวแรกก่อนครับตัวแรกเปลี่ยนได้เท่าไหร่ครับน้องเตชินครับตัวแรกครูต้องทำอะไรครับครูเอาอะไรไปทำอะไรกับใครก่อนครับน้องเตชิน ครูต้องทำอะไรกับใครครับ ครูต้องเอาอะไรไปทำอะไรกับใครและไปทำอะไรกับใครครับน้องเตชิน ดูจากข้อนี้แล้วนักเรียนมาดูนี้ครับ เอาอะไรครับ สวัสดีผู้ชมทั้งสองท่านนะครับบังเอิญนักเรียนบอกว่าครูสองคนแล้วสวัสดีนะครับ กำลังสอนแบบเบสิกเลยฮะ เอาอะไรครับ เอาไงครับเตชินนักเตชินลองดูฝั่งนี้ก่อน อันนี้เอา5ไปทำอะไรกับครับ เอา5ไปทำอะไรกับครับ5คูณ5อันนี้ก็คือ8อะไรครับ8ทำอะไรครับ ทำไมเป็นบวกลูก อันนี้เครื่องหมายบวกเหรอครับ
คูณ
รูปแบบของเขาเหมือนกันทั้งหมดนะลูกในการเปลี่ยนจากจำนวนคละไปเป็นเศษเกิน อันนี้ต้องเป็น8ทำอะไรครับเตชิน คูณอะไรครับลูก ได้เท่าไหร่ครับลูก ได้เท่าไหร่ครับ8 5เท่าไหร่ครับ
8 5 40
8 5 40ได้40แล้วใช่ไหมเอา40ไว้ในใจแล้วนะ
บวกห้า
ต้องเอา40ไปทำอะไรกับ 5ตัว
บวกห้า
บวก
บนครับ
บวกห้า
ครับ
เห็นไหมครับเอาไปบวกกับ5ลูกขั้นตอนของเขามันมีอยู่แค่นี้แหละครับในการทำเป็นเศษเกิน
ก็45
ได้ทั้งหมดเป็น
45
45 45ส่วนต้องใช้ส่วนตัวอะไรตัว
8
เดิมตัวเดิมของเขาเป็นเท่าไหร่ไม่รู้ใช้ตัวเดิมอย่างเดียวครับก็คือส่วน8เอาใหม่เตชินเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เพื่อนเพิ่งมาอยู่กับเราอาจจะไม่ทันรูปแบบของเรานะครับน้องเตชินครับเอาใหม่ครับครูต้องเอา3ทำอะไรกับใครครับคนนี้ คูณใครครับ
ไม่มีตัว
คูณ8ได้เท่าไหร่ลูกห้องแม่8นี่8 1 8 2 8
8 8 2 16 8 3 24
24
3เราได้24แล้วนะเอา24ไว้ในใจฮะเอา24ไปทำอะไรกับ1ครับลูก
บวก
เราชื่อเตชินเหรอลูก เดี๋ยวเพื่อนทำข้อสอบข้อเดียวของเขาไม่ได้นะลูกเอาไปบวกได้อะไรครับลูก25ครับ25ส่วนอะไรครับ25ส่วนอะไรครับส่วน3ถูกต้องเข้ามาส่วนตัวเดิมนั่นเอง เตชินเอาใหม่ คราวนี้เราได้เป็นจำนวนเราได้เป็นเศษเกินมาแล้วเตชินลูก ตัวแรกคุณต้องเขียนอะไรก่อนครับ45ส่วนอะไรครับ45ส่วนอะไรครับ ส่วน8เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นอะไรลูกคนนี้ เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณและตัวหลังครูเขียนแบบเดิมได้ไหม หรือว่าต้องกลับกัน กลับกันคุณต้องกลับกันแล้วคุณต้องได้อะไรมาลูก3ส่วนอะไร เศษ3ส่วน25พยายามตอบลูกผิดถูกช่างมัน โอเคไหมสไตล์การสอนของแต่ละที่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นหนูต้องพยายามตอบครับเพื่อให้หนูได้พัฒนา skill ตัวเองโอเคไหม อันนี้ อ่ะต่อไปครับ น้องออสการ์จ๋า
ครับ
ออสการ์ครับออสการ์จับคู่ไหนเป็นตัวตัดครับในรอบแรกให้ผมหน่อยเร็ว
45กับ25ครับ
ทำไมถึงจับ45กับ25ครับซึ่งจับได้ถูกต้องด้วยเพราะอะไรครับลูก
เพราะเลข5เหมือนกัน
มันลงท้ายด้วยเลข5เหมือนกันถ้าลงท้ายด้วยเลข5เหมือนกันใครตัดได้ลงตัวแน่นอน
5 ครับ
ใช้5ตัดได้ลงตัวครับเริ่มเลยฮะ
5 1 5
5
5 5 2 10 5 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 45
5 2 10 5 3 10 5 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 45
ครับ เอ้าครูตัดต่อได้ไหมครับนักเรียนครูถามคำถามแค่นี้เลยครูตัดต่อได้ไหมฮะ ครูมันมี9กับ3ไงมันตัดกันได้ครูเห็นไหมตัดได้ไหมฮะ
ไม่ได้
ไม่ได้
เพราะมันอยู่
ชั้นเดียวกัน
ชั้นเดียวกันตัดกันไม่ได้เด็ดขาดครับแปลว่าอันนี้ยุติการตัดเรียบร้อยถูกต้องไหมฮะเพราะมันไม่มีใครสามารถตัดกันในของแต่ของตัดข้ามชั้นกันได้ นั้นเขียนให้ครูหน่อยครับตัวบนเหลืออะไรครับลูก 9ทำอะไรกับใครครับ
คูณสาม
ข้างล่างคุณต้องเขียนไงครับ
แป
8ทำไมครับ
ดคูณห้า
คูณห้า
9คูณ 3ได้
27 27
27 ครับ
27
แล้วข้างล่างอะลูก
40
40เท่านั้นจบ โอเคไหมครับ อ่ะ เดี๋ยวครู อ่ะเดี๋ยวข้อหน้านี้ ครับสวัสดีผู้ชมทั้ง3ท่านครับแหมนักเรียนดูตื่นเต้นนะลูกนะ นักเรียนจ๋านักเรียนเปิดไปหน้าที่40ให้ผมหน่อยครับ ข้างบนข้อ1ข้อ1นะลูกนะข้อ1นะครับ ข้อ1มันมีหมด10ข้อ ผมให้เลือกให้ผม2ข้อครับ พอไหม2ข้อพอไหม
เขียน
2ข้อพอแล้วแหละ
เขียน
นี่ข้อ1ใหญ่ครับข้างบนมีอยู่2ข้อ เลือกให้ผม2ข้อก็พอแล้วลูก เอาข้อไหนดีจ๊ะ เพื่อนบอกข้อ5ข้อ5กับข้อไหนครับหนูน้อย อ๋อ
ข้อห้า
ห้ากับข้อ 10
ข้อ5กับข้อ10ได้ครับ ผมขออนุญาตลบข้อนี้ก่อนนะครับ
ครับ
ข้อที่5บอกโจทย์ผมหน่อยได้บอ10อะไรครับ
15ส่วน18หาร19 ส่วน20
เก้า
กล่องสี่เหลี่ยมปะ
ครับ
ต่อครับ
11ส่วน 18หาร 19ส่วน 20ครับ
แปด สามเก้า
โอเค นักเรียนครับครูสอนแบบ ละเอียดต่อให้เลยแล้วกันนะครับผม ไม่อยากข้ามขั้นผมอยากให้นักเรียนได้ผ่านกระบวนการคิดแบบทุกขั้นตอนจริงๆนักเรียนจ๋า
จ๋า
พอนักเรียนได้เสร็จปั๊บ ครูอยากให้นักเรียน เอาไปทำใส่สมุด คณิตศาสตร์ของผม นะเล่มไหนก็แล้วแต่นักเรียนแล้วนักเรียนทำไปนะครับแล้วค่อยเอาคำตอบมาใส่ในนี้ให้ผม แต่ผมจะขอตรวจทุกขั้นตอนในการคิดนะครับผมจะตรวจในหนังสือด้วยในสมุดด้วยนักเรียนจ๋าเราเริ่มทำการเลยครับเขียนตัวเดิมก่อนเลย15ส่วนอะไรครับ15ส่วน18ใช่ไหมครับ
15 18
เปลี่ยนหารเป็น
ค
คูณ
ูณ
จับเศษเป็น
เป็น
20
20 ส่วน 19
ส่วน 19
ใส่กล่องสี่เหลี่ยมครับอันนี้เขียนเหมือนเดิม
11ส่วน18
ค
เปลี่ยน
คูณ
ูณ
20ส่วน
20 ส่วน
20 ส่วน
19
19
19
นักเรียนครับ นักเรียนทำมาถึงขั้นตอนนี้แล้ว นักเรียนเห็นว่าข้างล่างมันอะไรเท่ากันครับ
19อ้าวคูณกันไม่ได้
ฟัน
เดี๋ยวมีข้อสังเกตให้ในการที่จะให้นักเรียนทำง่ายกว่านั้นครับแต่ครูขอสอนแบบละเอียดก่อนนักเรียนผมหน่อยครับ ใครตัดทอนได้ลูก จับใครตัดทอนกันได้ก่อนเร็ว
สองครับสอง
2ตัดกับใครครับ
20กับ18
เพราะ
เลขคู่ครับ
มันเป็นเลขคู่เก่งมากครับเริ่มเลยครับใช้แม่2ตัดครับ
สองหนึ่งสองสองสอง
1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 10 2 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10 เป็น 20 3 1 เป็น 20
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งใจเฮ้ย
ไอ้ไข่ไป
อันนี้ก็จะได้เหมือนกันถูกต้องไหมครับเพราะมันเป็นเหมือนกันถูกต้องไหมลูก มีใครตัดต่อได้ไหมฮะ มีใครตัดต่อได้ไหมครับลูก มียังมีตัว3ตัดใครกับใครครับลูก
15กับ19ครับ
15กับ19เหรอครับ
5กับ15กับ9ครับ
15กับ9ใจเย็นครับไม่มีใครแย่งหนูตอบครับใจเย็นๆลูกใช้ตัดเลยครับ
สาม
3 1 3 3 2 6 3 3
3 3 2 6 3 3 9 3 4 10 2 3 5 15
3 6 10 8 3 7 3
จบยังฮะ
จบแล้ว
จบแล้วถูกต้อง ไหม ถูกไหมฮะมันจบแล้วจบตัวตัดแล้วเรียบร้อย นักเรียนดูครับข้างบนได้เท่าไหร่ครับลูก ข้างบนได้เท่าไหร่ครับ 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 ข้างบนได้เท่าไหร่ลูก
ข้างบน
ฮะ
ได้5
ได้
5 55
50ข้างล่างได้อะไรครับ
ข้างล่างได้
ข้างล่างได้เท่าไหร่ครับ
57ครับ
อะไรนะ
57ครับ
57ได้57นะลูก แล้วนี่นะครับ ข้างบนได้อะไรครับ
110ครับ
110ครับแล้วข้างล่างครับลูก ร้อยอะไรครับ
171ครับ
171ครับ นักเรียนคิดว่าครูควรใส่เครื่องหมายอะไรครับ นักเรียน จำลักษณะได้ไหม ถ้านักเรียนหันเข้าอย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยมันไปทางด้านซ้ายใช่ไหมลูกอันนี้เราเรียกว่าน้อยกว่า
น้อยกว่า
ถ้ามันไปด้านขวาเราเรียกว่า
มากกว่า
มากกว่าข้อนี้ครูควรใส่ตัวไหนครับ
อันนี้ใส่น้อยกว่า
ใส่น้อยกว่าใช่ไหมฮะ ไปฝั่งนี้ใช่ไหม ผิดครับ
มากกว่า
ทำไมถึงใส่มากกว่านักเรียนครับในการที่เราจะตัดสินเศษส่วนได้นักเรียนต้องทำอะไรให้เท่ากันเสียก่อนลูก นักเรียนจะต้องทำอะไรให้เท่ากันเสียก่อนครับ
ตัว
ส่วนให้เท่ากันเสียก่อนถูกไหมครับเห็นไหมครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆมันหายไปแล้วนักเรียนครับนักเรียนต้องคูณมันเท่าไหร่ครับ คูณมันเท่าไหร่ครับเพื่อให้ได้171คูณ3ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นว่ามันคูณ3มันต้องคูณ3บนและคูณ3ล่างครับมันจึงได้เป็น150ส่วน171ครับลูกเพราะฉะนั้นตัวบนนี้มากกว่า เวลาตัดทอนได้ตามอัธยาศัยที่นักเรียนอยากจะตัดทอนแต่เมื่อไหร่ถ้าเขาถามว่าใครมากกว่าน้อยกว่านักเรียนต้องดูอย่างนี้นะครับ คราวนี้ครูจะบอกเทคนิคเมื่อกี้ครับนักเรียนเห็นตัวนี้ครับ18กับ19คูณกันใช่ไหมลูก18กับ19คูณกันใช่ไหมลูก แปลว่าส่วนนี้มันเท่ากันหรือยัง
เข้ากันแล้ว
ถ้าเท่ากันแล้วดูตัวคู่บนเลย ใครมากกว่าอันนี้20อันนี้20มันเท่ากันใช่ไหมครับไม่มีผลแล้ว 15กับ11ล่ะครับใครมากกว่า
ห้า
ก็หันได้เลยตั้งแต่มันหันหัวได้ตั้งแต่ตรงนี้แล้วลูกเอ้ยมันหันปากได้ตั้งแต่ตรงนี้แล้ว เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนรู้จักเทคนิคเล็กๆน้อยๆแบบนี้ครับนักเรียนจะทำมันได้โดยที่ไม่พลาดด้วย เห็นไหมมันสามารถหันปากได้ตั้งแต่เริ่มบรรทัดที่2เลยลูก อันนี้ครูลบได้เนาะ ต่อไปข้อที่10นะครับ
เอาแล้วมัน
มันคนละหน้าที่ลูกใจเย็นลูก นักเรียนบอกโจทย์ข้อที่10ให้คุณหน่อยครับ
12ส่วน
12 ส่วน 24 หาร 8 ส่วน 10
หาร 8 ส่วน 10
วงสี่เหลี่ยม
วงสี่เหลี่ยม10 ส่วน 20
10 10 ส่วน 20
10เลยนะ
10 ส่วน 20 หาร 3 ส่วน 10
10 ส่วน 20 หาร 3 ส่วน 10
หาร3ส่วน10เริ่มก่อนครับอันนี้เป็น12ส่วนอะไรเหมือนเดิม
12 ส่วน 24
เปลี่ยน
คูณ
หารเป็นคูณกับเศษเป็น
10 10 ส่วน 10 10 ส่วน 8
อันนี้อ่ะ
10
ส่วน
ส่วน 24 คูณ 10 ส่วน 3
นักเรียนดูครับ เมื่อมาถึงขั้นตอนแบบนี้ปั๊บ ยังไงมันก็ไม่เท่ากันอยู่แล้วอันนี้ครับถึงจะทำการตัดทอนจริงๆ โอเคไหมครับเริ่มทำการตัดทอนครับตามที่นักเรียนรู้สึกว่ามันตัดทอนได้ตัวนี้นักเรียนจะตัดใครครับลูกคำถามแรกเลย
2ครับ
2มากกว่า2ได้ไหมไม่อยากเอา2แล้วอ่ะ4มากกว่า4ได้ไหม
ห้า
5ตัดใครอะลูก
6ครับ6 6 ครับ
ใช่ 6ครับทำไมครูถึงค่อนข้างซีเรียสในการท่องสูตรคูณครับเพราะนักเรียนจะเห็นปุ๊บอ๋อครู6ไงลูกไอ้6ไงครู6 1
6
6 2
12
6 3
18
6 4
24
เห็นยังไม่ต้องค่อยๆไล่ตัดไล่ตัดไล่ตัดหรอกลูกหนูสามารถตัดแต่ถ้านักเรียน advance มากกว่ามันสามารถใช้แม่12ตัดได้เลย12 1 10 12 2เห็นไหมฮะ12
2 24
2 24ตัดได้เลย อันแล้วฝั่งนี้นะครับ ใช้ใครตัดได้แม่2 2 5 10 2 12 24ครับเห็นไหมครับมันก็จะได้แบบนี้ เสร็จปั๊บนักเรียนต้องหาแล้วครับเพราะอันนี้มันตัดต่อไม่ได้แต่ฝั่งนี้ยังตัดต่อได้ นักเรียนคิดว่า
10
ไงอ่ะ ลองตัดต่อให้มันสุดไหม อ่ะตัดต่อให้สุดครับอันนี้ตัดได้1อันนี้ได้2ตัดต่ออันนี้ได้1อันนี้ได้5อันนี้ฝั่งนี้เหลือ5ส่วนอะไรครับลูก5ส่วน
ห้าส่วน
5 ส่วน 8
5ส่วน8ครับ แล้วฝั่งนี้ล่ะครับ5อะไรครับ
5 ส่วน
ห้า
5 ส่วน
10
10
ส่วน
อะไรนะ
50
50ส่วนอะไรครับ
50ส่วน3
3อะไรครับ3อะไรครับ3อะไรครับ
36
36ครับ นักเรียนครูเคยสอนเทคนิคอีกหนึ่งเทคนิคครับว่าถ้าเราดูตัวส่วน เราดูตัวส่วนตัวที่มากที่ตัวข้างบนที่มีค่ามากที่สุดจะกลายเป็นค่ามากถูกไหมฮะ แต่ถ้าเราดูตัวเศษที่มีค่ามากที่สุดละลูก ตัวส่วนที่มีค่าน้อย กว่าไอ้ขอโทษครับถ้าเราขอโทษครับถ้าเราดูตัวเศษไอ้ดูตัวส่วนส่วนมีค่าเท่ากันให้ดูเศษเศษมากมีค่ามากแต่ถ้าเราดูตัวเศษที่มีค่ามากเท่ากันแล้วไอ้ตัวเศษที่มีค่าเท่ากันให้มาดูตัวส่วนตัวส่วนที่มีค่าน้อยกว่าจะมีค่ามาก นักเรียนครับอันนี้ครูอยากทำให้เศษมีค่าเท่ากันครับครูต้องทำอย่างไร ครูต้องทำอย่างไรครับ ครูต้องทำอย่างไรครับทำให้เศษมันมีค่าเท่ากันครูต้องทำอย่างไร คูณเท่าไหร่ลูก
10
คูณ10ครูก็ต้องคูณ10ทั้งบนและล่าง อันนี้ได้เท่าไหร่ครับ
50
50
50ส่วนอะไรลูก
80
แล้วเนี่ยครับ
50ส่วน36ครับ
ใครชนะครับ
ฝั่งนี้ครับ
นักเรียนครับฟังใหม่นะ ครูสอนเทคนิคให้นะครับถ้าส่วนมีค่าเท่ากันเศษมากจะชนะ ส่วนมีค่าเท่ากันเศษมากจะชนะ เศษมีค่าเท่ากันส่วนน้อยจะชนะ งงไหม งงไหมคำถามแรกงงไม่งงก่อน
อันนี้มัน
ข้างบนเรียกว่า
เศษ
ข้างล่างเรียกว่า
ส่วน
ส่วน
ส่วนเท่ากันเศษที่มีค่ามากกว่าจะชนะ อันนี้เศษเท่าไหร่
เศษ150
อันนี้เศษเท่าไหร่
104
ใครชนะ
เศษ150
เศษ150ชนะ ถ้าเราทำส่วนให้ถ้าเราทำเศษให้เท่ากันส่วนน้อยกว่าจะชนะ เศษเท่าไหร่
50
50
เศษเท่าไหร่
50
เท่าไหม
50 ไม่เท่า
เท่า
เท่ากัน
ส่วนเท่าไหร่
80
80
ส่วนเท่าไหร่
36
ส่วนน้อยจะชนะใครชนะ
36
36
ใช่36ชนะหันปากฝั่งนี้ครับ นี่คือเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆที่นักเรียนจะต้องเก็บเองจำเอง ถ้าส่วนเท่ากันดูที่เศษ เศษมากถ้าเศษเท่ากันดูที่ส่วนน้อย โอเคไหมครับอันนี้คือเก็บเล็กๆที่นักเรียนต้องเก็บไปเองนะครับลูก โอเค มีอะไรสงสัยอยากถามครูเพิ่มเติมไหมฮะ วันนี้พอแล้ว มีไหมครับ
มีครับ
ถ้าไม่มีแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ